เราเลิกกันเถอะว่ะ เขามีใหม่แล้ว
เอ้ยโอมโอมมานี่ มึงเป็นไรวะเพื่อนทำไมหน้าเศร้าจัง
กูอกหักว่ะ
มันเป็นไงวะเพื่อนเล่าให้กูฟังหน่อยดิ
กูโดนเขาทิ้งว่ะเพื่อน กูเศร้ามากเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรกูเข้าใจ เอานี่ไป
ไม่เป็นไร กูไม่ดูดบุหรี่
กูไม่เชื่อมึงลองดิมันช่วยมึงได้
มันช่วยกูได้จริงๆเหรอวะ เฮ้ย ไปไหนมาวะ ทำไมมาช้าจัง
เอ้ยทำไมได้กลิ่นบุหรี่วะ
กูไม่เคยดูดบุหรี่เลยนะ ไปไป ปอนมีบุหรี่ไหมวะเพื่อน
มีเพื่อน
ไปไปไปห้องน้ำ
เอามึงสูบบุหรี่เหรอ
เออไป
เฮ้ยโอม
ว่าไงวะ
ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นนั่งเล่นด้วยกันเลยวะ
ช่วงนี้กูไม่ค่อยอยากมาว่ะ
การที่มึงดูดบุหรี่มันช่วยอะไรมึงได้วะมันช่วยทำให้มึงลืมคนนั้นได้เหรอ
เอ้ามึงรู้ได้ไงวะว่ากูดูดบุหรี่
กูเพื่อนมึงนะทำไมกูจะไม่รู้แค่ผู้หญิงคนเดียวมันทำให้มึงเป็นอย่างนี้ได้เลยวะ เอาเพื่อนมึงไหวปะเนี่ย
เออเออกูไหวกูไหว
มึงเลิกได้ก็เลิกนะเพื่อนเด็กแถวบ้านกูมันตายเพราะบุหรี่กันเยอะเลย
เออเพื่อนกูขอบใจมึงมากๆนะ ทีนี้กูจะเลิกแล้ว